วิธีการดูแลกระต่ายในช่วงหน้าฝน พอแล้ว
ฤดูฝนเนี่ย นอกจากอากาศที่ชื้นจนทำให้กระต่ายเป็นหวัดได้แล้ว เพื่อนๆก็ยังต้องระวังสภาพอากาศอบอ้าวก่อนฝนตกด้วยนะ เพราะอากาศร้อนอบอ้าวสามารถทำให้น้อง heat stroke หรือมีแก๊สในกระเพาะอาหารได้ด้วยนะคะ
วิธีการสังเกตนะคะ ก็ดูที่จมูกนะคะ จมูกจะกระพืออย่างนี้ เพราะว่าน้องระบายความร้อนแล้วก็จะมีน้ำไหลออกมานะคะ แล้วขั้นขั้นต่อมาก็ดูที่คางอย่างนี้ค่ะ คางจะเปียกนะคะ เพราะว่าร้อนจนน้ำลายไหล แล้วก็จับที่ใบหูนะคะ ใบหูจะร้อนมาก วิธีแก้ก็คือเอาน้ำลูบนะคะ น้องก็จะเย็นลงสำหรับวิธีการดูแลน้องในช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมเช็คปริมาณอึฉี่ หญ้า อาหาร น้ำดื่ม และหน้าฝนอากาศก็ชื้นนะคะ ทุกคนให้อาหารเสร็จแล้วอย่าลืมรูดซิปปิดจบปิ้ง